ข้ายอมตาย ข้ายอมทำทุกอย่าง ต่อให้เจ้านางอินยาเอาดาบมาแทงข้าร้อยเล่มพันเล่ม ข้าก็ยอม ข้าขอแค่ชีวิตดาราน้อย
ดาราน้อยยังปลอดภัย
ท่านรู้ได้ยังไง
ถ้ามันคิดจะเอาชีวิตดาราน้อย มันต้องส่งร่างกลับมาแล้ว นี่มันจับตัวไปเพื่อต่อรองกับเรา
นรสิงห์ พวกนรสิงห์หรือเปล่า
ไม่ว่าใคร ข้าจะต้องเอาตัวหลานของข้ากลับมาให้ได้ แต่มารันมา เจ้าต้องเข้มแข็ง เจ้าต้องเข้มแข็งให้สมกับเป็นเมียของแม่ทัพติดสา เป็นน้องของเจ้าปรันมา
ความลับอยู่ที่วิหารศรีพิษยา
ข้าต้องการคำตอบว่าสิ่งใด
ข้าถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในนั้น มีแค่ปารันมาที่เข้าออกได้ กับนักบวช
นักบวช
ศรีพิษยามีนักบวชหญิงชื่อเมืองมาศเป็นคนดูแลทุกอย่างที่วิหารหลวงแล้วก็หอขวัญเมือง
แล้วถ้าเราจับนักบวชหญิงมารีดเค้นความลับล่ะ
เอะอะจะใช้แต่กำลังนะสีหสา เจ้ารู้ไหม นักบวชย่อมถือสัตย์ ทุกคนยอมตายแทนคายความลับสำคัญ และเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะหมดหนทางในการทำลายกำแพงเมือง
ดาบง้างปากคนบางคนไม่ได้ ความไว้ใจต่างหากคือจุดอ่อนของมนุษย์
หลักแหลม รอบคอบ เสียดายที่แม่ทัพของข้านั้นมีฝีดาบที่เกลี้ยวกล่อม แต่ด้อยด้านสมอง หัดเรียนรู้จากเจ้านางซะบ้าง ความงามกับไหวพริบนั้นไม่แพ้กันเลย
ไหวพริบของข้า หรือจะสำคัญเท่ากับพละกำลังของท่าน พร้อมกับเหล่ากองทัพนักรบของศรีหสา ที่พร้อมจะโค่นบัลลังก์ปรันมา
ไม่ต้องห่วงเจ้านาง ข้าสัญญาว่าข้าจะตัดหัวปรันมายกให้ท่าน เอาหัวมันไว้สังเวยพระเพ็ง
เจอดาราน้อยแล้วใช่ไหม
ยังไม่เจอเจ้าดาราน้อยเลยท่านแม่ทัพ
ตามหาต่อไป อย่าหยุดจนกว่าจะได้ตัวดาราน้อยกลับมา
แล้วข้าจะกลับไปมองหน้ามันมาได้ยังไง ทุกลมหายใจของน้องน้อย มีแต่ความหวังว่าจะได้กอดลูกอีกครั้ง
ป่านนี้ลูกคงเรียกหาแต่ข้าแล้ว
แม่จ๋า
ลูกข้าจะกินยังไง จะอยู่ยังไง แล้วมันทำร้ายลูกข้าหรือเปล่า
ข้าทำให้เจ้าดาราน้อยถูกจับตัวไป ข้าผิดเอง
ไม่ใช่ความผิดของเจ้าพินทุ แต่เป็นความเลวของพวกมัน ที่ร่วมกันก่อกรรมชั่ว
สุเลวิน เจ้าจะต้องกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ข้าอยากรู้ที่สุด
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาจาก ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอ ทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้สึกหัวใจ วันพรุ่งนี้แม้ต้องพบเจอ อะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอ ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ
น้องน้อย
หากจะตายฉันก็
ดาราน้อย
ยอมตายเพื่อเธอ
น้องน้อย
ใจดวงนี้มันรักเธอ
ท่านกลับมาทำไม กลับมาทำไมถ้าไม่มีดาราน้อย
น้องน้อย พี่ชายรู้นะ ว่าน้องน้อยเจ็บปวดแค่ไหน เพราะพี่ชายเอง ก็รู้สึกไม่ต่างไปจากน้องน้อย
ดาราน้อย ข้าต้องการดาราน้อย พาลูกกลับมาให้ข้า
ดาราน้อยคือหัวใจของเราสองคน พี่ชายสวดมนต์ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัย เชื่อพี่ชายนะน้องน้อย
ต่อให้ฉัน
ดาราน้อยจะต้องไม่เป็นอะไร
เสียสักเท่าไร ก็ยอม
พี่ชายจะพาลูกกลับมา
ให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
มีนักบวชหลายคนเดินทางมาจากแคว้นต่างๆเพื่อสวดมนต์ให้ศรีพิชยา
พวกท่านมาจากที่ใดกันบ้าง
ราชินีแห่งแคว้นพาราณสีส่งข้ามาร่วมสวดมนต์ให้แผ่นดินท่าน
ส่วนนักบวชตาบอดบำเพ็ญศีลในป่าอย่างข้า ก็ธุดงค์รอนแรมไปทั่ว เพื่อจะได้ภาวนาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นักบวชตาบอดอย่างท่าน คงจะลำบากมากกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่
ตาข้าจะมองเห็นหรือไม่ มันก็ไม่ใช่อุปสรรค ใจข้าต่างหากแหละ ที่เป็นพลัง มีศรัทธาแรงกล้า ย่อมจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ข้าขอสวดมนต์ที่ศรีพิษยา ข้าก็ปิติเหลือเกิน
เราขอต้อนรับนักบวช ตัวแทนความดีทุกคน
ข้าขอสวดให้ดินแดนของท่าน ในยามสงครามเช่นนี้
เกิดมาเป็นนักรบ ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชนะ ถ้ามันเป็นศัตรู สิ่งเดียวที่มันจะต้องได้รับ คือความตาย